สวัสดีครับ DKS Around กับผมเบิร์ดดิสโรชันนะฮะก็กลับมาอัปเดตข่าวสารในวงการเกมอีกเช่นเคยนะครับแน่นอนครับเราก็มีข่าวสารในรอบสัปดาห์นะฮะมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับมีอะไรกันบ้างนะครับวันนี้ไปดูกันเลยครับผม มาที่ข่าวแรกนะครับเรียกว่าเป็นปีทองอีกครั้งหนึ่งนะครับของเกมโปเกมอนจริงๆฮะนอกจากปีนี้เราจะได้เล่นโปเกมอนโกบนมือถือแล้วนะครับทาง Nintendo ก็ได้ confirm ว่าโปเกมอนภาคใหม่บนเครื่อง ทรี ดี เอส ก็จะวางจำหน่ายอีกด้วยนะครับโดยมีชื่อว่า Sun and Moon นั่นเองนะฮะซึ่งในภาคนี้ก็จะยังมีระบบแลกเปลี่ยนโปเกมอนผ่านทางโปเกมอนแบงค์เหมือนเดิมนะครับและโปเกมอนพิเศษในแต่ละภาคนะครับจะมีไม่เหมือนกันเช่นเดิมฮะและแน่นอนว่าจะมีตัวใหม่ๆเพิ่มเข้ามาอีกมากมายด้วยนะครับโดยกำหนดการวางตลาดทั่วโลกนั้นอยู่ในช่วงเทศกาลปี สองพันสิบหก นี้นะครับโดยจะรองรับภาษาญี่ปุ่นอังกฤษฝรั่งเศสเยอรมันอิตาลีและเกาหลีนะครับสาวกทั้งหลายเตรียมตัวกันไว้ได้เลยนะครับผม
Available worldwide in nine languages.
ข่าวต่อไปนะครับจะเป็นข่าวลือที่เหนือความคาดหมายมากๆนะฮะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเชื่อว่าตอนนี้มีเกมเมอร์หลายๆคนยังรอคอยการมาของเกม Battlefield ภาคใหม่ยังใจจดใจจ่อกันอยู่ไม่น้อยนะฮะแต่ก็ไม่มีข่าวหลุดออกมาให้รู้กันแม้แต่น้อยนะครับแต่ล่าสุดนี้ก็มีข่าวลือของเกมหลุดออกมาให้รู้กันบ้างแล้วนะครับและเป็นข้อมูลที่น่าเหลือเชื่ออย่างมากนะฮะเมื่อเว็บไซต์ World of Gaming นะฮะได้เผยแพร่ข้อมูลบางอย่างของเกม Battlefield ห้า นะครับที่กำลังอยู่ในการพัฒนาว่าเป็นเกมแนว Multiplayer Tactical Shooter นะครับที่อยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะฮะและพร้อมวางจำหน่ายในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมปีนี้อีกด้วยนะครับในทุกระบบซึ่งข้อมูลนี้ก็สอดคล้องกับที่ทาง อี เอ นะครับได้เคยประกาศในช่วงแจ้งงบประมาณประจำปีในเดือนมกราคมที่ผ่านมานะครับว่าเกม Battlefield ห้า จะวางจำหน่ายในช่วงเทศกาลวันหยุดปีนี้นะครับแต่จะจริงเท็จแค่ไหนนั้นนะฮะก็คงต้องรอคอยการยืนยันจากทีมผู้สร้างกันต่อไปนะครับผม ข่าวต่อไปนะครับข่าวนี้แฟนๆเกม FPS ทั้งบน พี ซี และคอนโซลนะครับได้เฮกันอย่างแน่นอนนะฮะกับการยืนยันล่าสุดจากทีมงาน ไอ ดี Software นะครับที่กำลังพัฒนาเกม DOOM อยู่ในตอนนี้นะครับได้ประกาศออกมาแล้วว่า DOOM ของพวกเขานั้นจะรันอยู่ที่ หกสิบ เฟรมนะครับในความละเอียด หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับอย่างแน่นอนทุกระบบนะครับโดยพวกเขาได้เขียนและย้ำเหตุผลไว้ในบล็อกของ Bethesda ว่าเป้าหมายของพวกเขาคือการสร้างเกม FPS นะครับที่เป็นที่จดจำของแฟนๆในปีนี้ให้ได้นะครับและหนึ่งในนั้นนะครับก็คือการทำให้เกมสามารถเล่นได้อย่างลื่นไหลนะครับและเต็มตาในทุกระบบให้ได้และนอกจากนั้นนะครับตัวเกมยังได้รับการปรับแต่งจากอดีตทีมงานของ Crytek นะครับที่มีผลงานอย่าง Crysis นะครับมาช่วยดูแลอีกด้วยนะฮะซึ่งน่าจะมั่นใจได้ว่า DOOM นะครับจะสร้างประสบการณ์ที่สุดยอดแก่คอเกม FPS ได้อย่างแน่นอนนะครับเจอกันแน่นอนนะฮะในวันที่ สิบสาม พฤษภาคมนี้นะครับบน พี ซี PlayStation สี่ และ Xbox One ครับผม ข่าวปิดท้ายนะฮะหลังจากที่ออกโชว์ในงานต่างๆเมื่อปีที่แล้วอยู่พอสมควรนะครับคราวนี้ทาง Sony ก็เตรียมส่งเวอร์ชันล่าสุดของ Playstation VR นะครับไปโชว์ตัวแบบจัดเต็มนะครับในงาน GDC สองพันสิบหก นะครับหรือ Game Developer Conference สองพันสิบหก ในเดือนหน้านี้นะครับโดยได้เตรียม Presentation นะครับออกโชว์และแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพนะครับและการใช้งานของเครื่อง วี อาร์ ของพวกเขานะฮะและทาง Sony ก็ได้กล่าวเสริมว่าพวกเขาเองก็เตรียมที่จะวางจำหน่ายเจ้าเครื่อง Playstation VR ในช่วงครึ่งแรกของปี สองพันสิบหก อยู่แล้วนะครับแต่เนื่องจากมีหลายจุดที่ต้องแก้ไขนะครับและทาง ซี อี โอ ของ GameSpot นะครับก็เคยเปรยๆว่า เครื่อง วี อาร์ ตัวนี้นะครับอาจจะวางจำหน่ายในช่วงฤดูใบไม้ร่วงปีนี้นะครับแต่ทาง Sony ก็ยืนยันว่านั่นเป็นเพียงแค่การคาดการณ์เท่านั้นนะครับและเชื่อว่าอาจจะมีการแจกแจงรายละเอียดกับทางร้านขายปลีกต่อไปนะครับและท้ายที่สุดนะครับทางคุณแอนดริวเฮาส์ ซี อี โอ ของ Sony นะครับก็เคยได้บอกไปก่อนหน้านี้นะครับว่าเครื่อง Playstation VR นั้นจะมีราคาเทียบเท่ากับเครื่องคอนโซลเครื่องใหม่นะครับและมีเกมรองรับมากถึง หนึ่งร้อย รายการเลยทีเดียวนะฮะในอนาคตนี้นะครับศึกของเครื่อง วี อาร์ นั้นจะต้องดุเดือดรุนแรงอย่างแน่นอนนะครับผม และนี่ก็คือข่าวสารทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในวันนี้นะครับ อย่าลืมนะครับสามารถกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารอัปเดตได้อย่างต่อเนื่องทุกสัปดาห์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในเทปหน้านะครับกับ DKS Around สำหรับวันนี้สวัสดีครับ รู้หรือไม่กับ DKS นอกจากจะตกเป็นเป้าโจมตีจากเหล่าผู้ปกครองนะครับและมูลนิธิเกี่ยวกับเด็กอยู่บ่อยครั้งแล้วนะครับ DOOM ก็เคยถูกกล่าวหาครั้งร้ายแรงที่สุดจากเหตุการณ์สังหารหมู่ในโรงเรียนโคลัมไบนะครับโดยมีผู้ก่อเหตุเป็นนักเรียนชายนะครับสองคนในวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับซึ่งทั้งสองคนเป็นแฟนเกมของ DOOM ชนิดเข้าเส้นนะครับเคยก่อเรื่องและทำวิดีโอรุนแรงมากมายนะครับจนท้ายที่สุดก็ได้ก่อเหตุขึ้นและฆ่าตัวตายหนีความผิดไปในที่สุดนะฮะ
Uh, come on, open door. Oh, thank God, toilets. Uh, uh, come on. Uh, uh, uh. What the fuck?